นี่นะครับ แม่ครูปู่ดำก็เลี้ยงอาหารเพลพระนะครับเนาะ ปิ้งไก่ตำบักหุ่งครับ แม่ครูปู่ดำเขามาเลี้ยงเพลเนาะพี่น้องเนาะ เพลพระเนาะครับเนาะ เนาะ ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ถุงปิ้งไก่ครับ
นี่มึงตัวกะโทษเอิ้น
โอ้ เอาใส่เอาหลุมเดียวเลยบ่
โอ้ มาหลายหลุมเดียวเลย
บ่
คนละหลุม คนละหลุม
อ๋อ ผู้ซอยเพิ่นเอาคนละหลุมเลย ผู้ซอยบุญก็เอาหลุมหนึ่ง ซอยอันก็เอาหลุมหนึ่งนะครับเนาะ เอาคนละหลุมครับ เอาบุญ เอาบุญ
หลุมหยังล่ะ ว่าเลยไหม
หลุมหยัง หลุม
ลูกนิมิต
ลูกนิมิต
เอาตามเสียดีกว่าเจ้าเว้ย มาบ้างพี่มาบ้างพี่ย่างว่างแล้วเรียบร้อยแล้วลุ่มนี่ ฟาดดินเลยได้นี่
<laughs> ฮอดดินเลยพี่
เอ้ยหัวพื้นโตเลย
แจ้นมาครับ
แกนอยู่
แกนอยู่ครับ
อ๋อ
หอดพื้นเก่าแล้ว
ลงหอดดินแล้วก็ไป
หน้าหินมันก็แกนนี่แหละ
ครับผม
แล้วก็ยำเนาะ
อ๋อครับ
ช่วยช่วย คนล้มมันเลี้ยวอยู่ข้างหน้า
โอ้ครับผม
แล้วแล้วสอง
โอ้ได้แล้วสองที่ครับ
แล้วสองเหลือเจ็ดครับ
ครับผม
เดี๋ยวแล้วสร้างท่อแล้วสร้างท่อพ่อมือนี่คนแล้วสร้างท่อมาเลย
โอ้ครับผม
สร้างท่อกับไส้เลย
ครับครับ
เอาอุปกรณ์แล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ครับ ทีมงานเข้มแข็งเนี่ย
ครับผมทีมงานเข้มแข็งนะครับเนาะ พอหลุมเนาะได้แล้วหลุมนึงครับ เรียบร้อยเลยเครื่องหลุม <laughs> โอ้ตะก้นไม้ได้นี่กดขึ้นไม้ อาดหลุม โอ้หลุมนะครับนะ
ดีนะเขาจะกวดครับ
เนาะ
เอาใส่อันสร้างด่วน โอ้ยย่างไปตั้งพี่คนนึงมาตั้งผู้มันที่เข้ากันตั้งเดียว
<laughs>
โอ้ยมันนำหากันอยู่บนมือกัน คนนึงอ้อมบวชวันนี้
โอ้
ย่างงัน
ไงปองเอาหลุมนี้เลยจองหลุมนี้ผู้เดียวได้มั้ย
กับพ่อใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่น้อย
บ่โอ้กับพ่อใหญ่น้อยเนาะ
พ่อใหญ่ดอนบ่เฮ็ดหยังมือขัดหลังยางอ้อมทีบอยู่
<laughs>
เขาไปร่วมหุ้นน้ำ
บ่ <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> บ่ให้ร่วมหุ้นน้ำติเอาพ่อใหญ่ปองกับพ่อใหญ่น้อยคนละหลุม
ตรวจงานเนาะ
ผู้ตรวจงานบ่ โอ้นี่คิดว่าจังไดเหมาผู้เดียวทั้งสามนี่
ใกล้จะสีน้ำ
น้ำลึกคัก
บ่โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ก้นกินแล้ว
โอ้แน่นอนนะวะเพิ่นเอาเลือกคนไหนล่ะนี่
เม็ด
เม็ดหนึ่งบ่ เออเม็ดหนึ่ง
อีกประมาณสองชัว
ตัวนี้รอบนี้ เรารุ่นแล้ว
อันนี้สิประมาณเท่าไหร่นี่90
90 90เมตรหนึ่ง ไข่ดอกฮอดดินแล้ว
นี่ผมง่ายอยู่
เบิ่งหลุมผู้ซอยดูเป็นไง จักหน่อยไปกินข้าว ผู้ใด
ทานหนวดนะ
โอ้ยยังไม่ต้องมึงอีกแล้ว มันไปใช้หรือบุอ้าวอันนี้หลุมนี้บ่ทันได้ตัวนี้
บ่
โอ้เหลืออีกหลาย
โอ้หลายมันก็แล้ว สองหลุมหลุมสามกำลังสิสูสี
อ๋อ ครับผม เป็นไงดอน
เบาหวานที่ขึ้นนะเนี่ย
โอ้ กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดข้าวสุกลงไปแล้ว
ก็งามปากก็จะสู
มันน้อยโพดบ่เนาะปะ
เดี๋ยวจะรับให้
หลุมนี้คือส่งน้อยกว่าหมู่นี่
มันสิมาแก้ให้อยู่
บ่
60เส้นไป
บ่
วัดมาเบิ่งดู
65 65
ว่าหลุมเขาเจ้าคือใหญ่แท้แล้วหลุมมัน
นี่เดี๋ยวพี่
ต้องแต่งใหม่แม่นบ่
โอ้แก่นครับ ฮะ เอาด้ามเสียมน่ะวัดมาลวด
โอ้นี่ท่อนี่
วัดท่อนั่นแหม
อ๋อ
<laughs> ของแท้มาใส่เลยนะ
เอาของแท้มาใส่เลยอ๋อ
มัน68โอ้มัน58
แปด
เออ
อะไร ส่วน
อ๋อได้บ่ดีบ่
ว่าต้องตัวออก
ตัวจังหน่อยเนี่ย
เออเคลียร์มือเฮา
แม่น
แก้ปากออกจังหน่อย มันอันปากกว้างมันรอบนอกมันหามัน8 เส้นมัน58
ครับ
เขากระแจงกับพวกงามนี่แหละ
ครับ
มันเข้าแกนไป
ยังแกนอยู่ผม
ฮอดดินแล้วครับ
หอดกำลัง
ฮอดพื้นเขาแล้ว
ก็หลุมลูกนิมิต
จะเปลี่ยนสถานการณ์
ครับผม กำลังกดหลุมลูกนิมิตนะครับเนาะ
กำลังจะเปลี่ยนสถานการณ์ บ่โดนกันฮอดดินอันนี้แล้ว แต่ว่าได้ทอนนึงแล้วล่ะยังอีกทอนนึงยังอีก50
อ๋อ
ยังอีก50 เมตรพุ่นนี้ ท่อก่อน
สองทอนบ่
เออสองท่อด้วย ท่อของเติมนี่
ซอยย่านเอาหลุมเดียวนี่ผู้เดียวเลยเนาะครับเนาะ ข้างนาน <laughs> เดี๋ยวมุมมอซอยเดี๋ยวมุมมอซอย ตอนนี้เอาไปซอยเพิ่นกำลังกลหลุมนะครับนะหน้าโบสถ์
เขาฝังเม็ดนี่แหละแต่ว่าเขาเทริมขึ้นมาก็สิเหลืออยู่95
80เส้น เหลือ80
อย่างเงี้ยเขาก็เอาท่อลงเลยแม่นบ่
เอาท่อลงแล้วเขาจะ
นี่ครับพอลงนี่
เป็นละ
สั่งอุปกรณ์แล้ว
แผนก ตั้งท่อแล้ว
พอเรา192ทอนี่ดอนโทรสั่งแล้ว
อ๋อ
จ้า อันพยันสิขุดไหมบ่บักจกก็มีหน่อย
เราจะขุดไหมเนี่ย
โอ้ยบ่แห้ง มีบ่อีกจักหน่อย
มันได้นานนี่นะ
ได้ไปล่ะ
ยังอีกจักหน่อยก่อน
อีกจังหน่อยดิ อ๋อหลุมนี่จังหน่อยนะครับเนาะ
มันคนขึ้นมาไว้ เอาบานเลย
เอาหลุมนี่คือมีน้ำ มองมันคือออกน้ำ
เจ้าน้ำแดงมา คนลงจนออกน้ำมา
<laughs> คนลงจะมีน้ำนะครับ
ตั้งแต่เอาน้ำใส่หรอก
โอ้มาน้ำจังสิโอ้มันแกนเนาะ
มันแกน
โอ้ครับผม มันแกนมันแกน ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะเหลืออีกหลุมหนึ่งทางหน้า โอ้มันแข็งขนาดที่คิดว่า
อ่อนนี่ อ่อนนี่ มันหาสิเส้นน่ะหินมันถม
อ๋อ
วิดหินน่ะวิดแล้วนะ
อันนั้นวิทย์แล้ว
วิดมาทุล้มหมดละ
เออวิทย์ไว้สหลุมแล้วเหลือแต่หลุมนั้นมีหัวน้ำยังวะ <laughs> กินข้าวกินข้าวกันก็ได้พากินข้าวกัน โอ้ย คือวางสั่นเนาะบาดนี้ผู้ช่วยก็หิวเด้อบาดนี้ โอ้ยผู้ช่วยก็หิวอยู่เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าเป็นผู้นำก็สิบ่ให้กินน้ำบ่นี่ยังไง
เสียสละเรา
เสียสละ
ผู้ช่วยต้องเสียสละ
เออนี่ เสียสละให้ลูกบ้านไว้เถอะ โอ้ยตายแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไป
กินน้ำหลัง
ครับผม ไปกินข้าวกินข้าวกินข้าวเพิ่นตำบักหุ่งแล้ว
ตำบักหุ่งสิบวช
ครับตำบักหุ่งมันสิคลายเครื่องก่อน จังมากวนไหม
พักก่อนพี่
ครับ
ไปทำชามันแล้วผู้ช่วยเว้าหยอก
<laughs> ผู้ช่วยเพิ่นบ่ไปเลยเว้าให้เพิ่นจังซั่นเพิ่นบ่ไปเลยเออเพิ่นว่า
เว้าหยอกเว้ยว่าที่ว่าไปลี
ว้าย
<laughs> บอกโชเฟอร์ไปกินข้าวนะ ครับผมถ่ายคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณ FC สุขุสุขคนเด้อทั้งไกลทั้งไกลเนาะทั้งประเทศในประเทศเนาะครับทุกท่านทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณ FC เนาะ บุญฝาก FC เนาะ ทุกท่านทุกคนนะครับ